เนี่ยค่ะลูกค้า
เนี่ยเหรอ
เออคือฉันจะมาขอดูบ้านตัวอย่างหน่อยอะค่ะ
แน่ใจนะ ฉันว่านะ ถ้าเสื้อวินเนี่ย มีปัญญาผ่อนจ่ายให้หมดก่อนเถอะ เสียเวลาทำมาหากิน พี่ ไปส่งแขก
เดี๋ยวก่อนสิคะ
มองหาหรือเปล่าครับ
อ๋อขอโทษนะครับพอดีผมจะมาดูบ้านนะครับ
มาดูบ้านเหรอครับ
อ๋อใช่ครับ
เออแน่ใจนะว่ามาดูบ้าน
เออครับบ้านตัวอย่างอยู่ตรงไหนครับแล้วผมต้องใช้เอกสารอะไรบ้างอะครับ
เอกสารเหรอ
ครับ
อ่ะ ตามนี้แหละ ถ้าสนใจ
เอกสารแค่นี้เองเหรอครับ
เออ ก็ตามนี้แหละ
อ๋อแล้วบ้านตัวอย่างอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ข้างหลังนู้นน่ะ อยากดูก็เดินไปดูเลย
เออคุณเท่คะ
อ่ะครับ
มีลูกค้ามาขอดูบ้านตัวอย่างนะคะ
เอาเหรอ
ค่ะ
แล้วแต่งตัวดูมีตังค์ปะ
เออก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เฮ้ย ไม่ได้เรื่อง
ลูกค้ารออยู่ที่บ้านตัวอย่างนะคะ
เหรอ
ค่ะ
แล้วพี่ว่างไหมเนี่ย
ก็ว่างค่ะ
เดี๋ยวตามผมมาด้วยแล้วกัน
อ๋อได้ได้ค่ะ เนี่ยค่ะลูกค้า
เนี่ยเหรอ
เออคือฉันจะมาขอดูบ้านตัวอย่างหน่อยอะค่ะ
แน่ใจนะว่ามาถูกโครงการที่เนี่ยบ้านหลังละ5-6 ล้านเลยนะ
ฉันรู้ว่าบ้านแถวเนี้ยราคาหลายล้านอยู่ แต่ว่าฉันอยากจะ ขอดูเป็นบุญตาหน่อยได้ไหมอะ ฉันก็แค่ อยากจะมาดูบ้านในฝันสักหลังน่ะ
บ้านในฝัน ก็คงต้องเป็นแบบนั้นแหละ บ้านหลังละหลายล้าน จะมีปัญญาซื้อเหรอ
เออคุณช่วยพาฉันเข้าไปดูบ้านข้างในเป็นบุญตาหน่อยได้ไหม
โอ้ย จะไปไหนก็ไปไปอย่ามาทำให้เสียเวลา ไม่ได้ดูสารรูปตัวเองเลย ฉันว่านะ ถ้าเสื้อวินเนี่ย มีปัญญาผ่อนจ่ายให้หมดก่อนเถอะ เสียเวลาทำมาหากิน พี่ ไปส่งแขก เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนสิคะคุณเท่
อะไรของพี่เนี่ย สภาพแบบเนี้ยอยากจะขายเหรอ เฮ้ย เอาเอกสารเผื่อจะขายได้สักหลัง เอาสิ
อ้าวคุณเท่
อ้าวครับ มีอะไรเหรอครับ
คือผู้จัดการบอกว่าก่อนเราเลิกงานนะคะให้ไปพบท่านประธานที่ห้อง
ฮะ ท่านประธาน ร้อยวันพันปีไม่เห็นเคยมา
นั่นน่ะสิคะคุณเท่ไม่รู้ว่าเราสองคนทำอะไรผิดไปหรือเปล่าถึงโดนเรียกเข้าไปพบ
ไร้สาระ จะทำอะไรผิด ขายบ้านเดือนหนึ่งได้เป็น10หลัง ผมว่านะ เรียกไปให้โบนัสมากกว่า ไป
ขออนุญาตนะคะ
นี่วิน เอ้ย ท่านประธานเหรอครับ
ใช่
ท่านประธาน
เออขอโทษนะคะ พี่แม่บ้านใช้วุฒิอะไรมาสมัครแม่บ้านคะ
เออวุฒิม.6 ค่ะ
ค่ะ แล้วนายล่ะ วุฒิอะไร
เออ เออ ผมวุฒิปริญญาตรีครับ
วุฒิปริญญาตรีเนี่ย มันไม่ได้ช่วยขัดเกลากริยามารยาทบ้างเลยนะ สมคำร่ำลือจริงๆ ที่เขาร้องเรียนมาว่า พนักงานขายที่นี่เนี่ย บริการห่วยแตก พูดจาไม่มีหางเสียง ถามคำตอบคำ เลือกปฏิบัติ
ไม่จริงนะครับ ผมบริการลูกค้าทุกคนด้วยใจจริง
จริงเหรอคะพี่แม่บ้าน
เออ
ว่ายังไงคะพี่แม่บ้าน
เออคือ
นี่ หยุดแสดงกริยาแบบนี้ได้แล้วนะ ฉันไล่เธอออก
ๆเออเออ
เพราะฉันพิสูจน์กับตาตัวเองแล้วว่าเธอเป็นยังไง
เออคุณอยากดูบ้านจริงๆเหรอคะ
จริงค่ะ แต่ก็คง ไม่มีบุญเข้าไปดูบ้านสวยๆ หลังละ5-6 ล้านแบบนี้แล้วค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะเดี๋ยวดิฉันพาคุณไปดูด้านในเอง เพราะถือว่าคุณก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งเหมือนกันค่ะ
จริงเหรอคะพี่
จริงค่ะ
งั้นหนูก็จะได้เข้าไปดูบ้านเป็นบุญตาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเอออยากดูหลังไหนอะคะ
เอาเป็นหลังนี้ละกันค่ะ เล็กๆดี
เชิญค่ะ บ้านหลังนี้นี่มีเนื้อที่ข้างๆเยอะเลยนะคะ
เหรอคะ
ค่ะเข้าไปดูได้เลยค่ะ ค่ะ
มีอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ นะครับ ผมอธิบายได้ครับ
หยุด พี่แม่บ้านคะ เดี๋ยวชมจะส่งพี่ไปอบรมเป็นพนักงานขาย เพราะเท่าที่ชมเห็นเนี่ย วุฒิม.6 คงไม่ใช่ปัญหาสำหรับพนักงานขาย เพราะดูแล้วเนี่ย พี่มีคุณสมบัติที่เพียงพอ สนใจไหมคะ
จริงเหรอคะ ดิฉันจะได้ไปอบรมเป็นพนักงานขายจริงๆเหรอคะ
จริงสิคะ วุฒิการศึกษาเนี่ยมันสำคัญกับการทำงาน แต่กิริยามารยาทเนี่ย มันเป็นหัวใจของงานบริการมากกว่า ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป พี่เปลี่ยนตำแหน่งเป็นพนักงานขายได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสดิฉัน
เออแล้วผมนะครับ
ส่วนคุณน่ะเหรอ ฉันไม่ต้องการเห็นหน้าคนที่ทำให้โครงการฉันเสียชื่อเสียง
เออ อย่าไล่ผมออกเลยนะครับผมขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ
สายไปละ
เออคือผมอธิบายได้ครับเออ